เอาดิ นั่นแหละ ให้ยิงมันไม่ได้ยิงกู <laughs> เหี้ยเพื่อน อ้าวตายเหรอ แปว โอ้ย คุณคิดว่าเขาเห็นผมไหมเพราะเขาเห็น เอ้า เกรงใจกันแล้วเนาะสู โอเค สวัสดีครับผมตัวฟูมาสเตอร์นะครับผมนะ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Gundam Battle Operation นะครับผม วันนี้อยู่กับเจ้าจอ <laughs> วันนี้อยู่กับยอดนินจาอีฟีดนะครับผมนะแม่ ยอดฮิตเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมนะ พอๆกับกันดั้มพิกซี่แหละ พิกซี่เองก็ยอดฮิตไม่แพ้กันนะครับผมนะสำหรับคอร์ส450 เนี่ย คนเขาชอบเล่นกันเยอะนะครับผม
中継地点は敵に確保されました。中継地点の制圧確認。
ยิงก็ไม่โดนเลยเพื่อน เข้มข้นเข้มข้นบอกเลยเข้มข้น
モビルスーツ撃破。損傷程度。
เอาดิ นั่นแหละ
に問題なし。
ให้ยิงมันไม่ได้ยิงกู <laughs> เหี้ยเพื่อน มันกู
味方が敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ยไม่ถึง <laughs> จบแล้ว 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 จอร์ดี้ จบแล้วโบริยาด้วย อุ้ยอุ้ย sniper sniper ขอโทษเด้อเมื่อกี้นี้
味方が敵モビルスーツ撃破。中継地点の制圧確認。
เรียบร้อยตัดขาด ยอดนินจาโคโนฮะของผม ไม่วางระเบิดหรอกทำไมต้องวางระเบิดด้วยมันเป็นวิถีของตุ๊ด
味方機が撃破されました。
คนจริงต้องบวกกันดิ
敵のジャミングで電子機器に悪影響が
อ้าวว่าไงแจมมิ่ง เราก็มีเหมือนกันแจมมิ่งอ่ะ
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ้าวตายเหรอ แปว โอ้ย
慎重に。味方機が撃破されました。
เว้ยเลยชิบหายแล้วจอร์ดี้
そのモビルスーツはもう持ちません。
敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ยมึงไม่จบเหรอเฮ้ย
モビルスーツ
ไอ้เฉย
攻撃が来ます。
เจอตัวที่มี jamming เหมือนกันผมก็ไปไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ฝั่งเขาก็มีตัว jamming หนึ่งตัวนะแต่ผมจำชื่อหุ่นไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นหุ่นเติมเงินมั้งตัวนั้นน่ะ
攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。
โอ้ยเยอะเลยอะ
味方機が撃破されました。
เต้นเพื่อนจะผีผลาม
後方部隊からの支援砲撃が来ます。出撃お願いします。味方が砲撃終了です。
เอาไงดีวะ
支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。
ผมกะว่าผมต้องไปเก็บ sniper ฝั่งเขานั่นแหละ
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。味方が敵モビルスーツ撃破。
อะ
攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。
jamming jamming เหมือนกันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับผมนะโบราณเขาว่ากันไว้
後方部隊から支援砲撃が来ます。攻撃終了です。
ไอ้เหี้ยแม่ง
味方機が撃破されました。味方が敵機をマーキングしました。味方が敵モビルスーツ撃破。
ไอ้หุ่นผมก็ตัวบางไว้นะประเด็น
戦闘継続にも味方機が撃破されました。
ยังไงอะยังไงอะเล่นจิตวิทยาเหรอเป็นโอตาตัวปลอมแบบเล่นจิตวิทยา
損傷増加。慎重に。その
โอ้โหอะไรใครยิงกูเนี่ย
しません。脱出してください。味方が敵モビルスーツ撃破。
ไม่ต้อง ฟับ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 ชิง ตัดขาด ตัดไม่ขาดเป็นยังไงเป็นแบบนี้แหละไม่ตาย
敵の味方が敵機をマーキングしました。
<laughs> อะไรทีเจมมิ่งแจมมิ่งอะไรอีก มันคิดว่าเขาเห็นผมไหมพวกเขาเห็น เอ้า เกรงใจกันแล้วเนาะสู
戦況的にはこちらが優勢です。味方が敵モビルスーツ撃破。
เยี่ยม โทษทีเด้อเพื่อนเผลอตีโดนเมื่อกี้นี้ วาบออมหลังออมหลังออมหลังจังหวะนี้ออมหลัง เหี้ยแล้วกู
味方が敵機をマーキングしました。
ฮ่าเอื้อลูกซองประชิดอีเฉยโคตรเจ็บเลย ตายเลยเรื่อยมี6เท่าไหร่นะมี 1,600 เมื่อกี้นี้ จริงๆแคมเฟอร์ตัวบางมากเลยนะ
敵モビルスーツ撃破。
ถ้าอิงตามอนิเมะนะ แต่ว่าเกมนี้ผมก็ตัวบางอยู่นะ
味方機が撃破されました。
เห็นท่านผู้ชมเคยพูดอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มันตัวบาง ผม ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นนะผมมีตังค์ซื้ออยู่แต่ว่ายังไม่คิดจะซื้อมาเล่นเลย
出撃お願いします。
เพราะว่า
味方機が撃破されました。
อย่างที่บอกไปไงตัวมันบางไงมันอันตรายผมไม่กล้าหยิบมาเล่นนะไม่ใช่หรอก
2分です。本作戦における拠点の敵モビルスーツ撃破。味方が敵機をマーキングしました。味方機が撃破されました。
โอ้ยเพื่อนกู ถอยก่อนแล้ว
敵に確保されました。
อู้โจ๊กเกอร์ไปก่อนแล้ว
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。味方が敵モビルスーツ撃破。損傷程度。戦闘継続に問題なし。損傷増加。
ไอ้เหี้ยโคตรเสียเปรียบเลย
着部損
โคตรเสียเปรียบเลย
味方中継地点制圧確認。
เออ
敵機マーキング。
ช่วยกูหน่อยเถอะสปาร์ตันเออนั่นแหละ โอ้ย จริงๆถ้ากลิ้งได้จะดีมากเลยนะสำหรับตัวเนี้ยนะแต่ว่ามันกลิ้งไม่ได้นะผมนะ
最後まで油断しないで。
ผมเลยเอาตัวรอดจากลักษณะที่ว่าโดนสตันต่อเนื่องไม่ได้นะ เพราะผมเองก็พุ่งไม่ออกเหมือนกัน ถึงแม้ตัวสาเลตจะมีเกาะตอนพุ่งก็ตามแต่ว่า เจอตีเข้าไปหรือตัวกระแทกไปสตันเขาเรียกว่าเกาะก็เอาไม่อยู่นะผมนะ
味方が
มันกันแค่ฮิตเดียวนะไอ
モビルスーツ撃破。
เกาะที่ว่ากันสตันน่ะ
出撃お願いします。
แล้วมึงกันได้เฉพาะแค่ตอนพุ่งด้วย
味方機が撃破されました。
มึงตายแล้วมึงอ่ะ
敵モビルスーツ撃破。
<laughs> เพื่อนบอกไอ้เฮียรัดกูลุมมึงตั้งนาน
戦闘継続に問題なし。敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
โอ้เพื่อน ไอ้เฮียมึงตีก็ตีไม่โดนไอ้เฮีย กูก็มองไม่เห็นตัวเอง
攻撃できます。作戦時間終了。
ผมไม่ตีหรอกผมตีผมก็โดนดิ
作戦成功です。
ติง
圧倒的な勝利です。
ไอ้พวกมึงสังเกตนะว่าฝั่งผมก็มีตัว jamming ตัวนึงเหมือนกันนะ นี่ไงไอ้ตัวเบอร์หนึ่งครับผมนะผมจำชื่อหุ่นไม่ได้เบอร์หนึ่งอ่ะตัวนี้ก็ jamming ได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่มี stealth นะผมนะเฮ้ยแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะน่าจะมีอยู่มั้งเพราะว่ามันเป็นหุ่นตระกูลเดียวกับ Efreet แหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมี stealth หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวซื้อเงินไงเขาเรียกว่าแต่ว่าผมไม่มีตังค์ไง มานั่นแหละ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนผมเองก็เล่นไม่ค่อยออกงานตาเนี่ย โอเค ชนะได้ก็ถือว่าดีนะผมมาขอ rank A กันมาเลย <laughs> เหี้ย rank คลิปที่แล้วก็ rank B ขึ้น rank A ตานี้ก็ rank B ขึ้น rank A อีกแล้วนะผมนะแน่นอนผมเอา rank ไปลดมานะผมนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับ Gundam Battle Operation 2 นะผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe นะผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม